เอาเหมือนฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเงี้ยถามว่าฟังเสร็จแล้วทุกคนเห็นนรกไหมไม่เห็นเห็นสวรรค์ไหมไม่เห็นเห็นชีวิตหลังความตายยังพระเจ้าบอกมี31ภพภูมิมนุษย์เป็นหนึ่งใน31ภพภูมิเท่านั้นตายแล้วไม่สูญถามว่ามนุษย์ฟังเนี่ยสมมติฟัง1 ล้านคนจะมีสักกี่คนที่เชื่อที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนแถมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิภาณไปแล้วตั้ง 2,500 กว่าปีเหลือตัวอักษรไว้ในพระไตรปิฎก1 ล้านคนยังมีไม่ถึง1คนเลยที่อ่านจบในพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยอ่านแล้วจะรู้เรื่องหรือเปล่าอีกต่อให้อ่านพระไตรปิฎกจนจบถามว่าเห็นนรกไหมเห็นสวรรค์ไหมเห็นชีวิตหลังความตายไหมเห็นการเวียนว่ายตายเกิดไหมเห็นบุญไหมเห็นบาปไหมไม่เห็นอะไรเลยต่อให้อ่านพระไตรปิฎกจบอ่านแล้วสรุปแล้วจะมีใครถือศีลห้าให้ได้บริสุทธิ์ไหมให้ได้เป็นปกติทุกวันไหมจะมีใครทำทานสม่ำเสมออย่างสม่ำเสมอไหมทำทานให้ถูกหลักวิชาทำบุญทานอย่างถูกหลักวิชาตามที่พระพุทธเจ้าสอนจะได้บุญได้เก็บบุญไปได้เยอะๆจะมีใครสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำสม่ำเสมอจนกระทั่งใจสงบหยุดนิ่งไหมไปเจอธรรมะที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่ในดวงจิตของตัวเองไปรู้ความจริงชีวิตไปหาคำตอบของชีวิตตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเกิดมาทำไมกันแน่เราเป็นใครเกิดมาทำไมตายแล้วไปไหนนรกสวรรค์มีจริงไหมเนี่ยไปรู้ได้ด้วยตัวเองไอการที่เราจะฟังคำสอนตรงนี้แล้วเข้าใจแล้วเชื่อแล้วลงมือปฏิบัติทานศีลภาวนาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยตรงนี้แหละก็อยู่ที่บุญที่เคยสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิมา